สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
มาพบพ้อกับสาวซิ้มกินแซ่บอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้สาวซิ้มมากับน้องต้นกล้วยกินแซ่บจ้าสิพากันมากิน มาม่าเผ็ดจ้า <laughs> อ้าวเส้นแซ่บซะละล่ะบ่เว้าหลายจ้ะ
ของแซ่บ
มาม่าเผ็ด มีกุ้งแล้วก็มีหมูสไลด์จ้ะ
อ่ะ อ่า
อิหยัง
อันนี้
<laughs> แล้วก็มีข้าวโพดจ้า มีผักแจวกะหล่ำมาแซ่บๆนำกันจ้ะ
อืม แซ่บ
แซ่บๆคือเก่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับสาวซิ้มโตน้องต้นกล้วยนำเด้อค่ะเด้อ มาจ้ะคำใหญ่ๆ มาม่าเผ็ดสไตล์เกาหลี อืม อืม
อืม
ไม่กุ้งนะพี่น้อง ไม่กุ้งไม่หมู
อืมแซ่บหลายอีหลี เผ็ดมากเลย
เผ็ด
รสชาติแบบทำหน้าตาเหมือนประเทศจีนมาก
เผ็ด
เส้นยาวๆเลย ไม่รู้มันจะยาวไปถึงไหนเนาะ เนาะกินไปอัน เส้นเหนียว
ดีใช้ตา
เส้นมันเหนียว
หอมมันเนี่ย เผ็ด เส้นเหนียวมาก
อันนี้ไม่ย่านเผ็ด อันนี้ย่านมันเหี่ย
แมงวันเนาะ เห็นเฮาไปนั่งกินอยู่ไสก็ไปนำเนาะ
น้ำนะ
น้ำเนี่ย <laughs> เผ็ดละสิ ปากแดง
บ่แดงจั่งใด สีมันติดปาก
เผ็ด
แม่ลองกินแล้วแม่ลองเฮ็ดแบบนี้ เดี๋ยวเนี้ยมันสิติด สีมันสิติด มันบ่สิติดปากแม่ บ่เผ็ดแต่สีติด คูณหนึ่ง เผ็ดยาก
มาลุ้นกันว่าสิกินหมดบ่พี่น้อง เผ็ด
สู้ให้ได้
เอาน้ำมากินนะเผ็ด
เมื่อแพ้นะ
เผ็ด
แต่ก็ต้องสู้